สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะมาแนะวิธีกิน โหระพากะเพราแมงลักนะคะ เหมือนกันเลยสามอย่างเลยนะคะตระกูลเดียวกัน กินยังไงยิ่งกินยิ่งงามนะคะ แล้วก็ไม่แก่เร็ว แต่ทุกคนก็รู้นะเวลากินเด็ดยอด แต่เคล็ดลับมีมากกว่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ว่าจะเด็ดยอดอย่างเดียวนะคะ เด็ดยอดก็คือป้องกันไม่ให้เขาออกดอก ถ้าออกดอกแล้วก็จะแก่ อย่างกะเพราป้ากิ๊กเอาไปซุกไว้ด้านนู้นดอกเต็มเลยนะคะ นู่นกล้องส่องไปเห็นไหมคะนู่น ดอกเต็ม อันนั้นเตรียมแก่ ยอมให้เขาแก่เพราะว่าป้ากิ๊กจะเอาเมล็ดพันธุ์เขาก็เลยไม่ตัด ปล่อยให้เขาแก่แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เพราะว่าชอบพันธุ์ของเขาใบเขาหนาเขาใหญ่แล้วก็หอม ใบเยอะค่ะ เพราะว่าผักกินใบเราต้องการใบเยอะๆเราก็ต้องเก็บสายพันธุ์ ทีนี้มาดูต้นอโหระพาก่อนกันแล้วกันนะคะ กินยังไง ไม่ให้แก่แล้วก็ให้แตก กิ่งก้านสาขาขึ้นมาเยอะๆ อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็รู้ก็คือยอดนี้ต้องกินอยู่แล้วเนาะถ้าเรามาตัดอย่างเงี้ย เนี่ยบางคนตัดกินยอดแล้วก็ ไม่พออะไรประมาณเนี้ยอันนี้ตัดยอดเพิ่งออกนะคะ ตัดยอดให้แตก ทีนี้มีอีกวิธีนะคะ นอกจากจะตัดยอดไปไม่พอแล้ว ตรงนี้ต้องตัดบ่อยๆค่ะ ก็คือใบใบใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เนี่ยต้องตัดตรงนี้บ่อยๆ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเขาก็จะแก่แล้วก็หลุดร่วง เพราะฉะนั้นให้เด็ดออกเลยนะคะ ใบใหญ่ๆเนี่ยใต้อย่างเงี้ย เอาออก เพื่อให้ ยอดเล็กๆเนี่ยที่อยู่ข้างใบเขาเนี่ย พุ่งออกมาเป็นยอดใหม่ แล้วก็งามยิ่งกว่าเดิมค่ะ ยิ่งตัดบ่อยๆนะคะเขาก็จะ งามเร็วมากเนี่ยใบเนี่ยที่จริงนะถ้ามาเก็บก็ใช้เล็บเนี่ยเนาะ เด็ดไปเลยค่ะเด็ดออกไม่กินก็ควรจะเด็ดออกนะคะถ้าเด็ดบ่อยๆนะจะทำให้โหระพาของเราในงามกะเพราก็เหมือนกันค่ะเขาจะงามใบใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเอาออกเอาออกแล้วก็เอาไปทำกับข้าวเวลาเก็บ เราจะทำแล้วก็เนี่ยวันนี้อาจจะไม่เด็ดยอดมาเอาตรงนี้สลับกันนะคะ เอาออกให้หมดอย่างเงี้ย เป็นการแบ่งเบาต้นด้วยให้เขาเอาอาหารไปเลี้ยงยอดอ่อนๆเล็กๆอยู่ข้างใบอย่างเงี้ยให้โตขึ้นมานะคะแล้วก็ งามด้วยค่ะ เนี่ย ผักทุกชนิดค่ะใบใหญ่ๆแก่ๆอย่างเงี้ยยิ่งเด็ดนะต้นเขาก็จะยิ่งงามแตงกงแตงกวาใบล่างๆใหญ่ๆเอาออกให้หมดเลยค่ะ ผักทุกชนิด เห็นไหมคะ เราก็จะได้ใบใหญ่ๆนะไปทำกับข้าว แล้วแถมทำให้ต้นเขาเนี่ยงามด้วยนะไม่แก่เร็ว เป็นสาวอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัดยอดเอาใบใหญ่ออก ต้นก็จะอยู่กับเรานานๆนะคะ ไม่โทรมนะไม่โทรมเร็วต้นนี้ของป้ากิ๊กก็โอ้นานแล้วนะ หลายเดือนแล้วนะเนี่ย ถ้าลงดินน่าจะอยู่ได้นานเป็นปีค่ะ เนี่ยเพราะอยู่ต่างจังหวัดของป้ากิ๊กมีอยู่ต้นหนึ่งใหญ่มากๆเลยอยู่ข้างบ้าน ใครก็มาขอกินนะคะ อยู่ได้เป็นปีๆ ทนมากเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งงาม ยิ่งเด็ดยิ่งสวย กอใหญ่มากเลย และอีกอย่างนึงป้ากิ๊กจะบอกนะคะ สาเหตุที่ยอดกะเพราโหระพาแมงลักที่เขาเหี่ยว โหระพานี่ก็ชอบเหี่ยวนะคะ ยอดเหี่ยวไม่ได้สาเหตุมาจากต้นเขาหรอกค่ะไม่เกี่ยวกัน เข้ามาจากตรงเนี้ยเนี่ยก่อนที่จะเนี่ยเห็นไหมคะ ก่อนที่จะถึงยอดน่ะจะมีตัวแมลงอะไรก็ไม่รู้มากัด แล้วก็ชอนชัยเข้าไปข้างในจะทำให้ยอดเขาเหี่ยว วิธีแก้ก็ไม่ได้ยากเด็ดทิ้งไปเลยค่ะ แค่เนี้ย เด็ดยอดเหี่ยวๆออก บางคนไม่เข้าใจว่า เอ๊ะต้นเป็นโรคอะไรทำไมยอดผักเขาชอบเหี่ยว ที่เหี่ยวคือตัวแมลงค่ะ เขาจะมาเจาะกินตรงเนี้ย กินน้ำเลี้ยงตรงข้างยอด ก่อนที่จะถึงยอด ก็จะทำให้ยอดผักของเราเหี่ยว เจอเมื่อไหร่ก็เด็ดทิ้งค่ะ พอเด็ดทิ้งก็กิ่งจะแตกออกมาใหม่ตรงนี้ตรงข้างใบนะเด็ดอยู่ตลอดเวลา เห็นเหี่ยวปุ๊บเด็ดเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้กะเพราเป็นกะเพราเล็ก เพราะว่าต้นใหญ่เตรียมโทรมป้ากิ๊กก็ปลูกต้นเล็กรอไว้ละสองสามกระถางนะคะ เห็นไหมเราก็จะเห็นใบตรงเนี้ยใบใหญ่ๆตรงเนี้ย อันเนี้ยถ้าเราไม่เด็ดเขาก็จะค่อยๆเหลืองแล้วก็หลุดไป ทางที่ดีเราก็เด็ดซะก่อนค่ะกระตุ้นนะไม่ต้องปล่อยให้เขาแก่ให้เอาอาหารมาเลี้ยงเสียเวลานะคะ เด็ดใบใหญ่ๆนี่ออกเขาก็จะงาม แล้วก็ไม่แก่เร็วเนี่ยพอเด็ดออกนะยอดก็จะพุ่งออกมาจากข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเด็ดค่ะ ยอดจะได้เป็นพุ่มใหญ่ เวลาเลี้ยงให้งามก็อย่าลืมนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะข้างล่าง คือที่ป้ากิ๊กแนะเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่แล้วมีโหระพากะเพราแมงลักอย่างละกระถาง พื้นที่น้อยบริเวณน้อย เราต้องใส่ใจแบบนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่เยอะมีบริเวณเยอะก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเขาเวลาเขาออกดอกและกระเด็นไปเขาก็จะขึ้นมาตามดินเต็มไปหมด แต่อันนี้แนะสำหรับคนที่ปลูกในกระถางควรมาเด็ดอยู่บ่อยๆนะคะ เจอเมื่อไหร่ก็เอาออกใบใหญ่ๆแก่ๆเนี่ยจะทำให้ผักของเราเป็นสาวอยู่ตลอด ไม่แก่ไม่โทรมเร็วค่ะ อันนี้แมงลักก็เหมือนกันนะคะ แต่แมงลักนี่ไม่ค่อยจะทนเหมือนกับโหระพากะเพรา แมงลักนี่จะโทรมเร็ว แต่ว่าถ้าเราทำวิธีนี้ก็จะ คือย่นระยะเวลาโทรมของเขา นะ ให้ช้าลงไป แล้วก็เด็ด เนี่ยยอดเนี่ยแป๊บเดียวก็จะออกดอกนะคะ กินไม่กินก็ขอให้มาตัดออกไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดาย ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้แกงอะไร ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วก็แก่โทรมค่ะ กินไม่กินตัดเลยตัดบ่อยๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเป็นพุ่มใหญ่ แล้วก็เป็นสาว อยู่ตลอดเวลานะคะ ใบใหญ่ๆอย่างนี้จะเห็นได้เด่นชัดเลยนะคะเนี่ย เราก็เด็ดออกเลย บางทีก็จะเห็นเหลืองๆนิดๆนั่นคือ เขาเริ่มจะหลุดร่วงแล้วแต่เราไม่ต้องรอนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็มาเด็ดให้เขาจะทำให้ต้นเนี่ยสวย เป็นสาวไม่แก่ไม่โทรมแล้วก็ไม่แย่งอาหารกันเนาะถ้าปล่อยไว้อาหารก็จะมาเลี้ยงใบพวกนี้ เสียเวลาค่ะเอาออกให้หมดอยู่บ่อยๆ แค่นี้ผักของเราก็จะงามอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งงามทั้งแตกยอดแตกแขนงออกไปอีกเป็นพุ่มใหญ่ๆเลี้ยงแป๊บเดียวป้ากิ๊กเลี้ยง วันนั้นถ่ายไม่กี่วันนะยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ แป๊บเดียวต้นใหญ่ละ มีหลายต้นค่ะแมงลัก มีหลายต้นเยอะเพราะว่า ป้ากิ๊กชอบทดลองเนาะกินก็ไม่หวัดไม่ไหวหรอกเจอตรงไหนก็หยิบมาเสียบเสียบแล้วก็มาทดลองดูว่าทำยังไงเขาจะงามเราก็มาตัดมาแต่งมาเด็ดดูเราก็รู้ว่าอ๋อทำแบบนี้เขางาม อยู่หน้าบ้านอีกข้างนอกอีกโอ้โหต้นเบ้อเริ่มเลยค่ะในกระถาง สามสี่ ต้นอยู่ในกระถางกระถางเดียวกันนะคะพุ่มใหญ่เลยอันนั้นยกไม่ไหวละอยู่ถังสีเพราะว่าใส่ดินเข้าไปเยอะ เนี่ยเห็นไหมคะแค่นี้เราก็จะมีผักงามๆกินเต็มบ้านละใส่ใจนิดนึงนะ ถ้าไม่อยากให้สูงก็หมั่นตัดเตี้ยๆตัดยอดให้สั้นลงโอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกถามมาหลายคนป้ากิ๊ก ปลูกโหระพากะเพราเห็นปลูกในถังสี ถังสีมันได้ยกมานะคะอยู่ด้านหลัง ถังสีเจาะก้นไหมทุกอย่างนะคะป้ากิ๊กบอกนะว่า ทุกอย่างภาชนะที่เรานำมาปลูกผักเนี่ยจะต้องเจาะก้นเขาไม่ว่าจะเป็นลังโฟมนะคะ เป็นถังสีเป็นถังที่เราไม่ใช้แล้วเจาะรูทุกอย่างแต่ว่าถ้ากระถางอย่างนี้เราซื้อมาเขามี รูให้เราเสร็จ บริษัทก็ผลิตมาเรียบร้อยมีรู เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีรูที่ก้นเอาไว้ระบายน้ำไม่อย่างนั้นรากผักของเราจะเน่าแล้วก็ผักก็จะเหลืองค่ะการระบายน้ำไม่ดีผักก็ไม่งามนะคะจำไว้เลยเพราะฉะนั้นก็ อย่างงนะคะป้ากิ๊กปลูกอันนั้นปลูกอันนี้เจาะก้นไหม อันนี้มือใหม่เนาะ <laughs> น้องมือใหม่เจาะทุกอย่างทุกชนิดนะคะ ไม่มีที่จะไม่เจาะนอกจากผักบุ้งอย่างเดียวที่เลี้ยงในน้ำอันนั้นไม่ต้องเจาะนะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ